ให้มันได้เห็นฉากสุดท้ายแล้วไง ตรงนี้ โอ้โห Lord of the Sea ปักแม่ง Lord of the Scene
Lord of the Sea
เนี่ย
เอาปักละ
Lord of the Sea ไม่เล่นตอนเช้า ตอนนี้กันก็เล่น Mortal Kombat ไง
You're a slightly ethereal sight for sore eyes.
Gibbs โอ้ยเหนื่อยวะ
I can't help noticing a particular trinket somewhat
รู้ สึกแหกปากเยอะมาก
เออ รู้สึกแหกปาก ไอ้เหี้ยตรงไมกาดอนนะ
Aye. That's because Jones and his new friends still have it.
ทำไมแจ็ คเป็นผี
If we do not put an end to the Dark Brethren, the light of freedom will vanish from this world forever.
ตรงนี้ เจอ โอ้ไม่ไป
โว้
มาเรื่อยๆ
โว้
อะไร
โอ้
ไหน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 
โอ้
โอ้
Jesus
อะไร
อะไร
แลขวา
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละ
แคป
ขอไปถ่ายด้านบนดีกว่าทำไมถ่ายด้านบน
มี journal 10 เล่มเช่นเคย
โอ้เชี่ยโคตรใหญ่เลยอะ ไอ้บีมาถ่ายรูปเลยไป มา กูจะยืนถือดาบตรงนี้แล้วก็ถ่ายหลังกู
ไม่ยืนอยู่แถวหน้าเรือปกติวะ แถวเนี่ย
We must be ready for anything. And anything else.
ไป
เฮ้ยแจ็คอย่าพูดดิ
In the sea of the damned
โอ้ มาแล้ว
อะไร
pledged their allegiance to me, and I promised them dominion over the world of the living.
โว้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  เชี่ย เออ เอาแล้วอย่างนี้อีกแล้ว
กูแหลกมาก
They will defend the
กูเอาธงหลังขึ้น นะ
ไปตีเฟรมฮาร์ดได้ยังไง
spire until my work is done.
มันยิงมาแล
It wasn't wasted.
้ ว
โว
นี่ไง
้
Ready the cannon!
โอ้ย
ไอ้เชี่ยกูแต่งเรือไฟมาแล้ว อย่าให้เสียเกียรติ
ยิงยิง
ยิง
A lucky shot.
ยิงยิง
สวยแตก
โดนสวย ซ้าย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 เด็ก
ซ้ายซ้าย นี
อ๋อโอ่เคมี
As you can
ไง
กล่องเสบียงให้เหมือนนั้นคือ
see, two worlds
ไอ้แจ็คไม่
นี่
are becoming one.
ยิง กูโดนแจ็คจะช่วยยิง
<laughs> กลับแล้วกล่องเสบียงก่อนเราไม่มีเสบียง
Listing a bit, aren't you?
กูบอกให้เอาธงหน้าขึ้นเอาขึ้นยังขึ้นแล้วสวย
And metal
ถอนไหมหรือ ดึงได้
is all that stands between
ถอนเลยถอนเลยถอน เลย
ถอนเลยถอนเลย
you and the icy death.
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
Yet,
ดึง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 
you claim mastery over the sea, oh! You've no idea what true
วางไว้วางไว้เลย
มีกล่อง
terrors
ขึ้นมาแล้วไปซ้ายต่อไปเอาซ้ายไปเอาซ้าย
มีกล่องเลย
beneath us.
ซ้ายใกล้กว่าซ้ายใกล้กว่า
We'd best keep a safe
จะมาหันมา
โอ้ยโอ้ยมี
distance.
ขวาเรา
รูปปั้นเฮ้ยเฮ้ย
To remain
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พังรูปปั้นเหรอ ยิงเอาไอ้ข้างหน้าได้ไหมข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เสบียงข้างหน้าเสบียงข้างหน้าเอาได้ไหม
โอ้ยเชี่ยรูปปั้นแม่งเยอะเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็นเรือจมหลายรอบแล้ว
I've ruled the dead before, and I shall do so again.
ว้าวเฮ้ยมันมีบาเรีย
โดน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 
มันมีบาเรียว่ะ
ยิงดิ
Life is cruel.
แม่นยิงแม่นเหมือนแจ็ค
เออได้
My
เลย
ได้
afterlife shall
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่
เอ้ยยิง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 
If we concentrate our fire, we can destroy these. That song
เชี่ยแม่งโดนยิงรัวๆ เลย
will carry you to the grave.
ได้เปล่า
สุดๆแล้ว
แจ็คอิมบอท
<laughs> มีบอทอยู่ในเรือมันก็ดีเหมือนกันนั่นแหละยิงโคตรแม่นเลย ยิงแม่นกว่าคนที่เล่นมาแบบ
เอ็มบอทไอ้เหี้ย มันยิงเนี่ยเนี่ยโดนนะนัดนึงอะ
300 ชั่วโมง
เฮ้ย
แจ็ค
ได้เหรอ นี
โดนเว้ย่
ไงเฮ้ย เอาเสบียงก่อนได้ปะ
I have ships to spare.
เสบียงเหรอ
เอ้ยไม่
You do
มีสอง
จำเป็นหรอก
not
กล่องแล้วนะ
แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอละแค่นี้ก็เยอะละ
ยิงขวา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 
fall beneath my
ฟรีฟรีตรงนี้ฟรีเลย
claw.
เรียบร้อย
ตรงนี้มีกล่อง ไม่แวะหรอกไม่แวะไม่แวะ
ไอ้แวะเสบียงเราเยอะอยู่หรอกกู
มันท่วมบ้าน
You'll need more than a good aim to
อะไรวะ
เรียบร้อย
survive this.
ไม่รู้อะไรบ้านมันรั่วไม่รู้
We could most definitely use those supplies.
ยิงไกลไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อน
น้ำขึ้นตักน้ำก่อน
ยิงช่วยอยู่
About to end.
เจแตกแตกแตก
เรียบร้อยแตก
Never speak out.
ตอนนั้นมันแตกแล้ว
กระสุนใกล้หมดแล้วนะ
Welcome, brethren. More to join my cause.
เรียบร้อย
ยิง
ว้าว
That well-loved
แตกแตก
สวย
matter.
ต้องยิงรูป
More
ยิงรูปปั้นให้หน่อยบีกู
ปั้นใช่ไหม
ships are on their way.
ต้องคุมเลย
ได้
นี่
You cannot hope to stand against the dark,
อย่าลืมซ่อมเรือนะเพื่อน
brethren. Hear the siren song
มาละ
unexpected.
สวย
เดี๋ยวซ่อมเรือซ่อมเรือซ่อมเรือ
โว้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเรือใครวะเนี่ยเรือเดวิดโจนเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละวิจู
เรือแจ็คเหรอ
เนี่ยเอ้ยกูอยาก
เรือแจ็คเรือแจ็คเรือแจ็ค
เออใช่เรือแจ็คเรือแจ็คเรือแจ็ค นั่นแหละเรือ
ช่วยเหรอ
อยากไปขึ้นว่ะอยากไปขึ้นเรือว่ะ
ช่วยช่วย
อยากขึ้นไปดูจังเลย
เฮ้ยเรือแจ็คช่วยวะเอ้ยนี่ซ้ายซ้ายซ้าย
ต้องประกบข้างกันเว้ยเออเพื่อความปลอดภัย
โอ้ยเคโคตรเท่
แล้วก็ยิงเรือแจ็คไง
นี่อย่ายิงยิงหายเฮียเลย โอ้โหยังแม่นนะกู นี่ไง
แม่นหมดแม่นหมด
โอ้เรือแจ็คแม่งแม่นกว่าเราเยอะเลย
เฮ้ยขอกอดได้ไหมขอกอดได้ไหม
โอ้ยเฮีย
กอดไม่ได้กอดไม่ได้เลยแจ็ค
มีตัวขึ้นมามีตัวขึ้นมา
ยิงซ้าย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 ให้ก่อน
ไปไปเลยไปเลยไปเลย กำลังวะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ได้ละได้ละ
แล้วตัวนี้มีกล่องเจาะสมองได้ปะ
มาดูว่า
โอ้โหเรือแจ็คแม่งยิงโคตรเถื่อนน่ะไอ้เหี้ย
นี่แหละโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่นะ
The living will never
ไม่ยิงโคตรเถื่อนเลยเฮ้ย
ผมชื่อโจรสลัดก็
outnumber the dead.
เอ้ยมีตัวขึ้นมามีตัวขึ้นมา
ต้องนิ่งแล้วเว้ย
เออ
Hail me again.
เชี่ยอะไรสัตว์
กระทืบ
ไปบาเลียน
ถอนสมอถอนสมอก่อน
ด้านหน้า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 
หน้าเรามาหน้าเรา
กอกเลยกอกเลยอีกนัดหนึ่ง
แตกแตกแตก
ร้อย
รู
ขวานะขวามือขวามือขวามือ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
This changes nothing.
เดี๋ยวเคลียร์เรือสองสามลำนี้เสร็จก่อน
ยิง ร้อย
สวย หักให้แล้วยิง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 
Ask Jack about my locker.
แตก
I'm certain it haunts him still.
สวย ยิงซ้าย
ยิงขวากัน
ไอ้เชี่ย โอ้เชิด
วางหิน
หลังมีนะตัวนึงเดี๋ยวเคลียร์ให้ถ้ามันกวน
The sirens will chain the seas.
ไปไหน ใต้เรือมีอะไรฮัลโหล
The locker, or join my crew.
เย็ดแม่กระสุนหมด
ใต้เรือ
The choice is yours.
วางเดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
มีไหมหายไปแล้วเหรอ
แปะเรือแปะเรือแปะเรือ
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ย
ไปดราก้อนว่ะ
Are not alone!
เอาว่าเสียงนี้เพื่อนมาช่วยเฮีย
The captains of the damned have heard your call, Calypso, and are prepared to heed it.
ในเกาะมี journal นะ
เหรอ
เออเอาว่ะเขาพูด ปลุกใจกันอยู่
And we shall never bow to pirates, no matter how powerful they may be.
สเลด ดูพวกมัน ห่าว โอ้โรสก็มาเอ้ยไอตัวที่มันโดนนี่มาหมดเลยนะว่ะ ที่โดนคาเคนจมอ่ะ
Form up behind the Black Pearl!
ไม่ขึ้นทางไหนวะ
It's time we showed this
ตรงกูตรงกู
dark brethren what it really means to be a pirate.
แล้วไงต่อวะ
Just a moment. As leader of this motley alliance, facing an enemy of unimaginable power,
อ้าว
I feel it incumbent upon me
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
to deliver some sort of
มันอืดมันอืดมันอืด
อึดจริง
ซ้าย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 
ไม่อึดเลย
Don't let her escape!
ยิงดิยิงดิ
เอาสูงหมดกระสุนหมดไอ้
อึดมาก ไอ้เชี่ย
ขวาขวาขวา
เอ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้น
เอาดิ ถอนเลย
โอ้
ไปมากนี่ไง
เป๊ะ เออไม่
Ancient Armada
มันคือยิงเรือผียิงเรือผีครบ20ลำอะ
อ๋อ
เรือแจ็คยิงช่วยก็นับโคตรดี
มา
ในนี้แหละจะมีอันนี้ในนี้จะมีอันนี้อย่าเพิ่งรีบนะในนี้จะมี journal
โจ
ได้
แถวนั้นน่าจะมีเจอเนาะ
โอ้โหแม่งเดวิดโจนมองลงมาได้ใช่
ลองคุยดิมันคุยได้ไหมวะ อ๋อคุยไม่ได้เป็นแค่ตัวนำทางเฉย
We'll be fine, mate.
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Just get inside that spire.
ตอนไหนครับตอนไหนยาฮะ
My phantoms are sworn to protect us.
ตรงไหนอะ โดดไปเหรอ ไม่ใช่
นี่ทางลงทางลง
ตรงนี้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 
โว้อือ
เราทาง
นี่ไงจูโน่จูโน่อีกหนึ่ง
เหลืออีก5 เล่มเพื่อน
โอ้โห อ๋อนี่มันไอ้กัปตันนี่นี่ว่า ไอ้กัปตันอะไรนะ
Remains is for them to
คัตลอร์ด
แบ็คแบ็ค
คัลเลอร์แบ็กเก็ต
stand.
แบ็คเก็ต
ลอร์ดคัลเลอร์แบ็กเก็ต ไอ้เหี้ยตัวไอ้ตัวที่มันโดนลุมสกรรมสองเรือเรือสองลำตายอะ
ทีม
เฮ้ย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 ผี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 
เอ้ยเหี้ย พวกแฟนทอมอีกละ
ไง
ไอ้เหี้ยลอร์ดคัลเลอร์แบ็กเก็ ต
Somebody help me ใครก็ได้ช่วยฉันที
อะไรมึงจะพุ่งอะไรฮะ Dead Man Chest Key
อ้าว คิดยังไงเวลาที่เรือเราจมไปแล้ว
เอ
เออไม่เป็น้ไร
ยเหล็กเหล็กขึ้นมา
ไอ้กุญแจกุญแจ
เอ้ยอย่าเพิ่งเปิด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 เล่าอย่างนี้ก่อน จะยืนอยู่ตรงกล่องนี้เลย
โอ้ นี่มันสร้อยของไอเดวิดโจนนะ สร้อยที่มันหยิบไป เดวิดโจนกับสร้อยที่หายไปโอ้ยเชี่ย
ไม่มีไง ผ่าตรงกลางแขน
โอ้ โอ้
ไม่มีไงไม่ ไง
It's just good business.
Dead Man Fate
เกลียดจัดอะ
Run to your ship ก่อนที่ spy collapse back อะไร where it belong ไปกลับไปที่เรือ มันบอก
กลับไปเรือเลยเสร็จแล้ว พอเปิดกล่องให้ฟ้าผ่าแล้วก็กลับเรือ
เออ
จบปะ
โว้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  เสียงอย่างนี้
นั่นไงหลังเราหลังเรา
โว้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 
ไฟดัชแมน
ใช่เหรอ
โอ้ โหโคตรใหญ่เลย
โอ้
โอ้ยเหี้ยโคตรใหญ่เลยสัตว์
โอ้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 
นี่ไงหลบได้หมดกูจู๊กไอ้สัสไม่มึงไม่ยิงมาทีละ6
อู้ดูมันยิงดิ
นัดไอ้เหี้ย
เอ้ยมันยิงเป็นลูกซองเลยเว้ย
อย่าพูดน่า
เอ้ยมันยิงเป็นลูกซองเลย
6 นัด6
Jesus
เอ้ยแค่เราไปข้างหน้ามันเราไปข้างหน้ามันก็ยิงเราไม่ได้แล้วหรือมันมีปืนข้างหน้าวะเพิ่ม
มัน มีปืนรอบด้านไอ้สัตว์
มันมีปืนข้างหน้ามันมีปืนข้างหน้า
มาแล้วเว้ย Flying Dutchman โอ้โคตรใหญ่เลย
คนดัชบินได้เหรอไฟอิงดัชแมนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมพัดลมพัด
เชี่ยเชี่ย ไอ้สัตว์เจอกู
ได้ไหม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 
เหี้ย
You impudent little...
เรือมันขึ้นไปได้วะเอาขึ้นแล้ว
หันโคตรแปลกเลยเหี้ย
เราอาจจะจมไปนะเราอาจจะจมเลยนะ โดนไปทีอาจจะจมเลย
เพลงอลังการเกินไปแล้ว
ตูดมันตุยตูดมัน
กระสุนหมดโอ้ยน้ำน้ำน้ำ
เฮ้ยจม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  แปะแปะแปะเติ้ลแปะเติ้ลแปะ บียิงไปบียิงไปมึงได้ยิงมึงได้ยิง
เอาไปหนึ่ง ไปก่อน
เป็นไฟที่ยาวนานจริงๆ ไอ้เชี่ยกระสุนหมดแล้วชิบหายละยังไงดี
ง่ายๆพอเที่ยว2
ไหน
3 4 5แล้วเคลียร์ใหม่ทั้งหมด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหิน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 
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดนอยู่โดนอยู่
Drop anchor!
นิดนึง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อุ้ยเชี่ย wave wave wave
โอ้โอ้โอ้
โว้โว้โว้
Still think you
ระเบิดขึ้นได้
ไอ้แม่งปล่อย wave มาด้วยเย็ดแม่ เรือเฮียแล้ววะเนี่ย
ยิงซ้ายได้ยิงซ้ายได้
หักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย
ยิงซ้ายได้ยิงซ้ายได้ เฮ
โอ้
ย้
Once you are sunk, the Black Pearl will be next.
ข้าง หน้ากลัว โดนด้วยวะ
Yes,
อืม
no, go on, I'm a hard.
โอ้
เออ
ยระเบิดละ
นี่แหละเออ
มันตายง่ายเกินไป
What sorcery gives you such
เปล่า
เมื่อกี้กูยิงกระสุนระเบิดไปเว้ยอาจจะโดนถังระเบิดมานะ
strength?
<laughs>
Do you still not recognize the true nature of the
ซ้ายมือซ้ายมือ ได้แล้ว
ทำไมบอสมันตายง่ายวะ
power they betrayed?
เออ
They've made no internal bargain.
เนี่ยกูสู้มาตั้งนานบอสตายง่ายจัง
It's not a siren song
หรือแกล้งตายวะ
or a
เอออาจ
อาจจะแกล้งตาย
precious treasure.
จะใช่นะ หรือแบบอาจจะมีคาเคนมาก่อนเรือเราอะ
Love for freedom. A love no blade can carve away.
นี่ไงเอา Sea of Freedom
จบแล้ว
วิ่งคอมพลี ท
It will not end like that.
เออยัง ไม่ตาย
I will not be defeated.
มันจะไม่เป็นแบบนี้
แต่มันยังไม่จบฉันยังไม่แพ้
มันยังไม่จบ
Not by a wretched sentimental pack of pirates.
ไปแจ็คเหรอ
ไอ้เหี้ยพอๆกับเรือผีเลยนี่หว่า
เฮ้ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใช่จริง มันบินไปหาได้ไหมอย่าบินไปหาวะ
อ๋อ
ยิงปืนใส่เรือแจ็คดูมันจะจม
เรือเราจอดเหรอ
ไม่กูถอนซับ
อ๋อ
ยังไม่ได้ถอนอันนี้ ชะลอเฉย
เอาไปหาหน่อย หาหน่อย
ตรงไปก่อนนะอย่าเพิ่งเลี้ยวตรงมาก่อนตรงมาก่อน
เดี๋ยวดูใกล้ๆสิ
รออะไรวะ
ถอนสมอให้หน่อยได้ไหมเก็บกล่อง
โอ้ นี่แหละ
ถอนสมอดิถอนสมอดิเก็บกล่อง
ว่ายไปอีกเฮ้ยเดวิดโจนเหรอใคร
ถอดด้วย
นายเงือก
ไม่ใช่ไม่ใช่
กระหนาบข้างพอดีเป๊ะ
ไม่ หันหน้าชนเรือเลย
เออ
เจิม
ต้องการอาหาร
เจิมแบ็คโฮหน่อยแล้วว่า
Let them scattered and
โอ้มาแล้ว
ปรับไปเรือต้องปรับไงวะปรับไปเรือต้องปรับไง
navigation's at an end. I believe it is now safe to return this treasure
เป็นนี่มันเอนี่นี่วะ
ไอ้เชี่ยเรือ
เรือไม่ไหม้
เฟอร์รี่แมน
อมตะไม่ติดไฟ
hands of one
เฟอร์รี่แมนเฟอร์รี่แมน
เรือมัน โกงมากๆนะ
I have weighed the
เฮ้ย
เรือมันโกงอ่ะเรือมันไม่ติดไฟด้วย
หยิบดาบมานี่ไงหมายความว่าไงจะแทงแจ็คเหรอ
I misjudged you,
เอาไอ้สัตว์นี่เลย
and I
กูจะถ่ายรูปไอ้เหี้ย
อ๋อขอโทษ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 
กูเพิ่งกินอาหารมาด้วย
You captains of the damned have shown great courage and deserve a second chance.
ถ่ายรูปเดี๋ยวหลบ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 ให้คนถ่ายรูปหนะครับ
โอ้ โอ้
เอ้าดึงแจ็คกลับมามีชีวิตว่ะ
อ๋อ
To be in the right places.
Jesus
Well, I've just got my ship back, and we've just rescued everyone from certain doom.
เฮ้ย บนเรือมี journal
นี่เหรอ
เล่มหนึ่งเล่มหนึ่ง
อยู่ไหน
Out and about on this freshly saved
เนี่ย แพน บายแจ็คสเปโร่อะไรสักอย่าง
Where do we start?
Remember, Jack.
Remember Jack.
You made her a promise.
ให้เข้าไปดูในเรือดิ เรือเท่จริงเลย นี่อีกอันนึงอยู่นี่
I have some unfinished business that must
อีกอันนึงอยู่ใน ห้อง แล้วก็มีข้างบนด้วย
โอ้โห
I want to see my face kneeling. ถ้าต้องทิ้งไปเราก็จะไม่เสียใจ เรือแจ็คอาจจะจมไปเลยนะถ้าเราไปแล้ว
กระสุนไม่ได้ไปเติมไว้ไอ้สัตว์
เราจะ
เกิดไปลูกเรือตายไปกับเรือไวโรส
เออเรือมันปกติแล้วตอนนี้
เฮ้ยร้องเพลงเหรอ
โอ้โห
โย่
โยโฮโยโฮ
Abide that life for me.
เยดเค จบไตรภาคแดงสวยงาม
I just see you again.
โอ้
เจอกันสหายวู้โคตรดีเลย นี่ไงปกคลิปไว้ปกคลิปปก
จบเรียงสวยงาม
ปกปกปก
ถ่ายมาเยอะมากๆ
ที่แน่กว่าที่อยู่เลยมันก็จมลงน้ำแบบ
เออ ไอ้ตัดบทด้วยกันคาเคนไอ้ตัดบทด้วยคาเคนโอ้
กูอยาก โอ้
โอ้โอ้กลับ
โว้โว้โว้
วาร์ปเลยเหรอ
ไปแล้วเข้าวาร์ปเลยอ่ะ
วัดได้ไหมวะ
ยิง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 
ชิงหาแม่มึง
ฝากกระสุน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 
เอ้ยหรือมันเพิ่ม
โดนโดนโดน
เรียบร้อย Tale complete จบแล้ว เอาเนี้ยจบแล้วครับสำหรับ Sea of Thieves Pirate's Life เล่นมาโคตรนานเลย จบจบจริง ๆ ละ จบทุกทอกเทลละ ปิดจริง ๆ ละ ปิดจริง ๆ ละ ปิดตำนานจริง ๆ ละ
เฮ้ย
ปิดตำนาน
ยังไม่ปิดดิเรายังไม่ได้เป็น Pirate Legend ไง
ปิดตำนาน Pirate Life ละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาด้วยละกัน
เฮ้ยเราบอกว่ายังไม่ปิดเราต้องให้ลอยก่อนดิวะหรือจะปิดเลย แล้วอันนี้ถือว่าเป็นส่วนเสริมไม่นับ
แต่ว่าวันนี้ปิดตำนาน Pirate Life จริงๆละไปบ๊ายบายทุกคน
โอเค
ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอบคุณมากจ้า บาย มาแล้วมาแล้ว
มามาดูข้างนี้ไปข้างนี้ไป
เจงทีเอาไปโดน
โอ้โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้ยดึงดึงดึงไอ้ ว้ายว้าย ไอสัตว์เบี้ยวเลยเหี้ย
โอ้โหโคตรเร็ว
แม่ง
เจอไงอ่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเรือแม่งเบี้ยวเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้
กดค้างไว้เหรอ
นักดนตรีนักดนตรี ไอ้เหี้ยไม่เหมือนหมอลำเลย
เพลงเพลง
ไอ้บรี เอาเลยบรี กูเชื่อว่าพ่อมึงก็สอนพ่อมึงน่าจะสอนคีย์บอร์ดมา ปูหลบเว้ย มึงรู้ว่าทำไมปูหลบ
เจี๊ยบเลย
ปูหลบเพราะว่าหนีภัยลี้ภัยทางการเมืองเว้ย มึงเชื่อว่า ปูนี่มาจากดูไบ ปูนี่ไม่ได้มาจากอะไรนะมาจากดูไบเว้ยปูนะ โคตรปูไอ้เหี้ย
ปูธรรมดา
ยิง